รัฐบาลเล็งช่วยกลุ่มเปราะบางผู้มีรายได้น้อยและวินมอเตอร์ไซค์เพื่อบรรเทาค่าก๊าซ แอล พี จี ค่าไฟ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานปฏิเสธข่าวกรณีเตรียมขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น สี่ร้อยเก้าสิบสอง บาท เทหนุนประชาชนซื้อรถ อี วี จะให้การไฟฟ้าทำบล็อกชาร์จให้ถึงบ้านครม.รับทราบผลดำเนินงานโครงการจิตอาสาพระราชทานประชาชนเป็นจิตอาสาทั่วประเทศแล้ว หกล้านแปดแสนเก้าหมื่น คน ศูนย์วิจัยกสิกรไทยชี้ผลกระทบจากสงครามรัสเซียยูเครนทำคนไทยดื่มแอลกอฮอล์ลดลงรายจ่ายหมดไปกับค่าอาหาร อนุทินยันยังไม่มีการยกเลิกสวมหน้ากากในสวนสาธารณะ ล็อกดาวน์ชาวจีนเกือบ สามสิบ ล้านในพื้นที่ สิบสาม เมืองหลังยอดติดโควิดพุ่ง ไทยบริจาควัคซีนแอสตราเซเนกา ห้าแสน โดสให้เมียนมา ประวิตรลงพื้นที่ภาคตะวันออกสั่งกำชับจัดหาแหล่งน้ำสำรองให้เพียงพอในหน้าแล้ง ตำรวจจับตัวคนร้ายแบล็กเมล์คลิปลับไถเงินปมนักเรียนชั้นม ห้ายิงตัวตาย พรรคเล็กยืนยันหนุนรัฐบาลหลังเข้าร่วมดินเนอร์กระชับสัมพันธ์ รู้ทันข่าวเด่นรู้ทันเหตุการณ์รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวติดตามได้ในประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ สนับสนุนโดย ที เอส ซี จี Group ผลิตภัณฑ์ซักผ้า Cross Super สินค้าคู่คนไทยมานานกว่า ห้าสิบ ปี สินค้าดีคุ้มค่า คุ้มราคา เหมาะกับผ้าทุกชนิด ซักเครื่องได้ทุกประเภท เหมาะกับน้ำทุกสภาพ โดยเฉพาะน้ำบาดาล ปลาสลิดติดบ้าน เนื้อหนานุ่ม ตัวเมียทุกตัว บริษัทบราติอินเตอร์เทรดจำกัด โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด เก้า เจ็ด แปด สาม เจ็ด สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ สรุปข่าวรอบสัปดาห์นี้ ซึ่งมุ่งนำเสนอข้อเท็จจริงอย่างสร้างสรรค์และตรงไปตรงมา เพื่อให้คุณผู้ชมไม่พลาดทุกข่าวสาร ทุกกระแส ทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันค่ะ เราพบกันเป็นประจำนะคะ คืนวันเสาร์และคืนวันอาทิตย์แบบนี้ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป กับดิฉันธนัญญาพิพิธวณิชการ มาเริ่มประเด็นเด่นสุดสัปดาห์คืนนี้นะคะกันที่รัฐบาลค่ะเล็งช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยกลุ่มเปราะบางและวินมอเตอร์ไซค์จากปัญหาค่าแก๊สและค่าไฟที่แพงขึ้นค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวว่ารัฐบาลจะพยายามตรึงราคาน้ำมันดีเซลไว้ให้ไม่เกิน สามสิบ บาทต่อลิตรไปก่อนโดยใช้กองทุนน้ำมันในการแก้ไขปัญหาซึ่งขณะนี้มีเงินอยู่กว่า สามหมื่น ล้านบาทและหากตรึงราคาไปจนถึงที่สุดที่งบประมาณที่มีอยู่แล้วก็อาจต้องมีมาตรการอื่นเพิ่มเติม ส่วนการช่วยเหลือประชาชนกลุ่มเปราะบางและผู้มีรายได้น้อยนั้นรัฐบาลได้เตรียมมาตรการช่วยเหลือบรรเทาผลกระทบราคาค่าก๊าซหุงต้มให้กับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและจะมีมาตรการช่วยเหลือก๊าซหุงต้มค่าไฟฟ้าสำหรับร้านอาหารและเครื่องดื่มที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งรวมไปถึงการช่วยเหลือน้ำมันเบนซินสำหรับกลุ่มมอเตอร์ไซค์รับจ้างด้วย เพื่อเป็นการจูงใจให้ประชาชนหันมาใช้ยานพาหนะพลังงานไฟฟ้ามากขึ้นนะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานถึงกับประกาศว่าถ้าใครซื้อยานพาหนะ อี วี จะให้การไฟฟ้าไปทำบล็อกชาร์จให้กับท่านถึงที่บ้านเพื่อเป็นการส่งเสริมกระตุ้นให้คนใช้รถ อี วี ตามเป้าหมายค่ะ นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเปิดเผยว่า รัฐบาลพร้อมอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ซื้อรถยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี โดยจะช่วยทำมิเตอร์ไฟฟ้าแบบพิเศษเพื่อช่วยให้สามารถชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าได้ที่บ้านซึ่งรัฐบาลได้เตรียมตั้งโต๊ะในส่วนที่จะช่วยทำได้คือการอำนวยความสะดวกเมื่อคนไทยซื้อยานยนต์ไฟฟ้าก็จะติดตั้งบล็อกชาร์จให้ที่บ้านมีการขอมิเตอร์พิเศษโดยประสานกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ พี อี เอ และการไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน.โดยจะทำให้เบ็ดเสร็จเรียกว่าเมื่อซื้อรถยนต์ อี วี แล้วก็ไม่ต้องเป็นกังวลเนื่องจากต้องการส่งเสริมให้มีการใช้มากขึ้น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานปฏิเสธกรณีกระแสข่าวการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น สี่ร้อยเก้าสิบสอง บาทชี้ยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาขอให้มั่นใจว่ารัฐบาลไม่นิ่งนอนใจในการแก้ปัญหาค่ะ นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยถึงกรณีที่สื่อโซเชียลมีการเผยแพร่ข้อความเตรียมขึ้นค่าแรงขั้นต่ำจาก สามร้อย เป็น สี่ร้อยเก้าสิบสอง บาทโดยระบุว่าข่าวดังกล่าวบิดเบือนไม่เป็นความจริงเนื่องจากการพิจารณาอัตราค่าจ้างขั้นต่ำแต่ละครั้งจะมีคณะกรรมการค่าจ้างซึ่งเป็นผู้แทนองค์กรไตรภาคีทั้งสามฝ่ายคือฝ่ายรัฐบาลนายจ้างและลูกจ้างต้องมาร่วมพิจารณาหารืออย่างรอบคอบก่อนที่จะได้ข้อยุติร่วมกันซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างขั้นตอนการให้คณะอนุกรรมการพิจารณาอัตราค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัดและกรุงเทพมหานครจัดการประชุมเพื่อพิจารณาทบทวนความเหมาะสมของอัตราค่าจ้างขั้นต่ำให้แล้วเสร็จภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ซึ่งยังไม่ได้ข้อสรุปแต่อย่างใด จากนั้นคณะกรรมการค่าจ้างจะพิจารณาข้อมูลทั้งหมดให้แล้วเสร็จภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พรรคเล็กพอใจนะคะหลังร่วมดินเนอร์กับนายกรัฐมนตรียืนยันหนุนรัฐบาล นายแพทย์ระวีมาชมาดลสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังธรรมใหม่กล่าวถึงการรับประทานอาหารระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและกลุ่มสสพรรคเล็กที่สโมสรราชพฤกษ์โดยระบุว่าบรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื่นซึ่งเป็นการหารือแบบใจถึงใจเป็นกันเองพลเอกประยุทธ์เปิดโอกาสให้ทุกคนพูดคุยโดยพลเอกประยุทธ์บอกว่าเมื่ออยู่ด้วยกันต้องมั่นใจมีอะไรเสนอต่อนายกแม้ตอนนี้ไม่สามารถการันตีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าสามสิบเสียงพรรคเล็กจะสนับสนุนรัฐบาลแต่ทุกพรรคยังมีทิศทางเดียวกันเสถียรภาพรัฐบาลจากนี้ไปคงมั่นคง ขณะที่นายชัชวาลคงอุดมสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคพลังท้องถิ่นไทยให้ความมั่นใจว่าจะหนุนรัฐบาลไปตลอดรอดฝั่งไม่มีการพูดเรื่องยุบสภาหรือโควต้ารัฐมนตรี ด้านนายมนูญศิวาภิรมรัตน์สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่เชื่อว่านายกรัฐมนตรีมีความสามารถที่จะยังดูแลประเทศได้ท่ามกลางสถานการณ์ปัจจุบันและไม่มีการพูดถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจ อนุทินยืนยันยังไม่มีการยกเลิกมาตรการสวมใส่หน้ากากอนามัยในที่สาธารณะพร้อมแนะประชาชนลดละเลิกการดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เพราะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขยืนยันยังไม่มีการยกเลิกสวมหน้ากากในสวนสาธารณะชี้เป็นเรื่องการสื่อสารที่คลาดเคลื่อน ส่วนการทำให้โรคโควิด สิบเก้า เป็นโรคประจำถิ่นได้มีการกำหนดหลักเกณฑ์ต่างๆไว้เช่นอัตราการเสียชีวิตความครอบคลุมของการฉีดวัคซีนถ้าเป็นไปตามที่กำหนดก็อาจพิจารณาผ่อนปรนมาตรการได้บ้างเช่นหากได้รับวัคซีนครบถ้วนมีความปลอดภัยก็ไม่ต้องสวมหน้ากากในสวนสาธารณะได้ พร้อมระบุในช่วงเทศกาลสงกรานต์อยากให้ทุกคนได้กลับไปเยี่ยมบ้านอย่างปลอดภัยและขอแนะนำให้ลูกหลานดูแลตนเองให้ปราศจากเชื้อก่อนกลับบ้านเจ็ดวันหลีกเลี่ยงปัจจัยต่างๆที่จะทำให้ติดเชื้อรวมถึงลดละเลิกดื่มสุราเพราะก่อให้เกิดความเสี่ยงที่จะติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากภาชนะแก้วน้ำต่างๆที่ใช้ร่วมกันไม่นำเชื้อไปเผยแพร่ให้กับผู้สูงอายุในครอบครัว ไทยบริจาควัคซีนแอสตราเซเนกา ห้าแสน โดสให้กับประเทศเมียนมา นายธานีแสงรัตน์อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศแถลงว่า ประเทศไทยได้มอบวัคซีนป้องกันโรคโควิดของบริษัทแอสตราเซเนกาจำนวน ห้าแสน โดสให้กับประเทศเมียนมาแล้วโดยมีนางกนกวรรณเพ่งสุวรรณอุปทูตไทยณกรุงย่างกุ้งสาธารณรัฐสหภาพเมียนมาเป็นผู้แทนในการส่งมอบวัคซีนดังกล่าวพร้อมหลอดฉีดยาแก่ผู้แทนสภากาชาดเมียนมาที่ท่าอากาศยานนานาชาติกรุงย่างกุ้งเพื่อให้นำไปแจกจ่ายบรรเทาสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดให้แก่ประชาชนชาวเมียนมาต่อไป ซึ่งวัคซีนนี้เป็นวัคซีนที่ผลิตในประเทศไทยโดยบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์จำกัดและถือเป็นวัคซีนล็อตแรกที่ส่งมอบให้ความช่วยเหลือแก่มิตรประเทศ ซึ่งไทยมีแผนมอบวัคซีนให้แก่เมียนมา หนึ่งล้านโดส รองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรลงพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราติดตามการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ภาคตะวันออกพร้อมกำชับต้องหาแหล่งน้ำสำรองให้เพียงพอการใช้น้ำสำหรับฤดูแล้งนี้ค่ะ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช ลงพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่ภาคตะวันออก พร้อมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการบริหารจัดการน้ำเขื่อนบางปะกงณโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเขื่อนบางปะกง ระบุการลงพื้นที่เพื่อติดตามภาพรวมการบริหารจัดการน้ำช่วงฤดูแล้งในพื้นที่ภาคตะวันออกซึ่งพบว่าปริมาณน้ำในช่วงฤดูแล้งนี้ไม่น่าเป็นห่วงภาพรวมของปริมาณฝนปีนี้มากกว่าปีที่ผ่านมาจึงได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องวางแผนการใช้น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคพร้อมจัดหาแหล่งน้ำสำรองไว้ล่วงหน้าให้เพียงพอตลอดฤดูแล้งนี้ คณะรัฐมนตรีรับทราบผลการดำเนินการโครงการจิตอาสาพระราชทานนะคะซึ่งประชาชนเป็นจิตอาสาทั่วประเทศแล้ว หกจุดแปดเก้า ล้านคน นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้รับทราบรายงานผลดำเนินการโครงการจิตอาสาพระราชทานระหว่างเดือนตุลาคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีประชาชนลงทะเบียนเป็นจิตอาสาพระราชทานแล้ว หกล้านแปดแสนเก้าหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบหก คน จำแนกเป็นกรุงเทพมหานคร สี่แสนห้าหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด คน และส่วนภูมิภาค หกล้านสี่แสนสี่หมื่นสี่ร้อยแปด คน ทั้งนี้มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาของส่วนราชการต่างๆมีผู้เข้าร่วม เก้าแสนหกหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบห้า คน รวมกิจกรรมจิตอาสา หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบสาม ครั้ง ประกอบด้วย หนึ่ง จิตอาสาพัฒนา เช่น การปรับปรุงภูมิทัศน์ สถานที่ทำงานและบริเวณโดยรอบ การอำนวยความสะดวกให้ประชาชน การบริจาคโลหิต สอง จิตอาสาภัยพิบัติ เช่น การช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ต่างๆ สาม จิตอาสาเฉพาะกิจ เช่น การจัดเตรียมสถานที่และร่วมพิธีเนื่องในวันสำคัญ และ สี่ วิทยากรจิตอาสา เช่น การบรรยาย การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พระราชกรณียกิจ และการสร้างจิตสำนึกความเป็นพลเมือง ศูนย์วิจัยกสิกรไทยชี้ผลกระทบจากปฏิบัติการทหารที่รัสเซียมีต่อยูเครนทำให้คนไทยดื่มแอลกอฮอล์น้อยลงรายจ่ายหมดไปกับค่าอาหาร รายงานจากศูนย์วิจัยกสิกรไทยระบุว่าภายใต้สถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนที่ตึงเครียดและส่งผลกระทบชัดเจนมากขึ้นต่อต้นทุนการผลิตที่เพิ่มขึ้นทำให้ค่าครองชีพสูงขึ้นคาดว่าอัตราการขยายตัวของระดับการบริโภคสินค้าในกลุ่มอาหารและเครื่องดื่มในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คงจะทรงตัวหรือหดตัวเล็กน้อยที่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนที่ขยายตัว สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยกลุ่มสินค้าที่คาดว่าปริมาณการบริโภคน่าจะหดตัวได้แก่กลุ่มเครื่องดื่มทั้งแอลกอฮอล์และไม่มีแอลกอฮอล์ผลิตภัณฑ์จากน้ำตาลอาหารสำเร็จรูปปลาและอาหารทะเลรวมถึงผลไม้เนื่องจากอยู่ในกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยที่มีราคาจำหน่ายสูงและมีความจำเป็นรองลงมา ส่วนการจับจ่ายใช้สอยสินค้าในกลุ่มอาหารและเครื่องดื่มในปีนี้คาดว่ามูลค่าการใช้จ่ายอาหารและเครื่องดื่มในประเทศปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาจอยู่ที่ระดับ สองจุดห้าเจ็ด ถึง สองจุดห้าเก้า ล้านล้านบาทหรือขยายตัวสูงขึ้นอยู่ในกรอบ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ล็อกดาวน์ชาวจีนเกือบ สามสิบ ล้านชีวิตในพื้นที่ สิบสาม เมืองนะคะหลังยอดโควิด สิบเก้า พุ่งสูงต่อเนื่องค่ะประชาชนจีนเกือบ สามสิบ ล้านคนต้องอยู่ภายใต้มาตรการล็อกดาวน์ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาหลังพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มสูงขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วประเทศจนทำให้ต้องมีการตรวจสอบหาเชื้อจำนวนมากพร้อมทั้งกำหนดมาตรการสาธารณสุขให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน โดยขณะนี้มีอย่างน้อย สิบสาม เมืองในจีนที่ถูกล็อกดาวน์ทั้งหมดและอีกหลายเมืองถูกล็อกดาวน์บางส่วนโดยล่าสุดจีนแผ่นดินใหญ่มีผู้ป่วยโควิดสะสมอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าร้อย รายและเสียชีวิต สี่พันหกร้อยสามสิบหก ศพหลังโควิดกลายพันธุ์โอไมครอนแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว ขณะที่ศูนย์ควบคุมโรคติดต่อแห่งชาติเกาหลีใต้พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่จำนวน หกแสนสองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปด รายเพิ่มขึ้น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีผู้ติดเชื้อโควิดรายใหม่มากกว่า ห้าแสน รายท่ามกลางการระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอนทำให้ยอดสะสมผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในเกาหลีใต้เพิ่มขึ้นมาเป็น แปดล้านสองแสนห้าหมื่นห้าร้อยเก้าสิบสอง ราย จับแล้วหนุ่มแสบแบล็กเมย์คลิปลับนะคะไถเงินเหยื่อต้นเหตุนักเรียนม ห้า ยิงตัวตาย ความคืบหน้ากรณีที่นายชินกฤษอายุ สิบเจ็ด ปีนักเรียนชั้นม ห้า โรงเรียนเอกชนชื่อดังในจังหวัดเชียงใหม่ใช้ปืนพกยิงตัวเองจนเสียชีวิตโดยพบหลักฐานเป็นจดหมายสั่งเสียระบุผมถูกเพื่อนแบล็กเมย์เรื่องเงินเมื่อกลางดึกของวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมานั้น ล่าสุดศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัวป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์และภาคประมงสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ทำการสืบสวนร่วมกับตำรวจภูธรภาคห้าแกะรอยเส้นทางการเงินและภาพกล้องวงจรปิดของเจ้าของบัญชีจนทราบตัวผู้กระทำความผิดค่ะคือนายฉันทพัฒน์อนันตวงศ์อายุ ยี่สิบหก ปีชาวจังหวัดเพชรบูรณ์พนักงานสอบสวนจึงได้รวบรวมพยานหลักฐานร้องขอต่อศาลจังหวัดเชียงใหม่ออกหมายจับบุคคลดังกล่าวในความผิดฐานรีดเอาทรัพย์ครอบครองสื่อลามกอนาจารเด็กเพื่อแสวงหาประโยชน์ในทางเพศสำหรับตนเองหรือผู้อื่นแล้ว โดยสามารถรวบตัวนายฉันทพัฒน์ที่หอพักแห่งหนึ่งในพื้นที่กรุงเทพมหานครพร้อมของกลาง ก่อนขยายผลว่าผู้ต้องหารายนี้ได้ก่อเหตุลักษณะดังกล่าวกับเด็กหรือสตรีรายอื่นๆด้วยหรือไม่
สถิติการล่วงละเมิดทางเพศของเด็กเนี่ยนะครับนะเพิ่มขึ้นเนี่ยหนึ่งเท่าตัว นะครับจากหกร้อยกว่านะเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย กว่า นะครับนะนะจากหกร้อยกว่าล้านเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าล้านนะครับนะอันนี้คือทั้งโลกนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องกลับเรียนว่า ในคดีนี้เป็นตัวอย่างนะครับนะแล้วก็ต้องเรียนว่าในเรื่องการสอบสวนขยายผลเนี่ยวันนี้ความจริงแล้วเนี่ยตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ตำรวจภูธรภาคห้าเนี่ยก็ทำกันดีอยู่แล้วนะครับ
พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ายังมีอีกหลากหลายข่าวสารที่น่าสนใจและต้องจับตามองติดตามได้ในประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ช่วงหน้าค่ะ นี่คือประเด็นเด่นสุดสัปดาห์รายการสรุปข่าวรอบสัปดาห์นี้ซึ่งมุ่งนำเสนอข้อเท็จจริงอย่างสร้างสรรค์และตรงไปตรงมาเพื่อให้คุณผู้ชมไม่พลาดทุกข่าวสารทุกกระแสทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันค่ะช่วงนี้นะคะผู้สื่อข่าวภาคสนามของเราคุณเบญจมาศอักษรนิตพร้อมรออยู่แล้วที่จะพาไปติดตามข่าวสารที่น่าสนใจจะเป็นที่ไหนอย่างไรนั้นไปติดตามได้เลยค่ะ สนับสนุนโดย ที เอส ซี จี Group ผลิตภัณฑ์ซักผ้า Cross Super สินค้าคู่คนไทยมานานกว่า ห้าสิบ ปี สินค้าดีคุ้มค่า คุ้มราคา เหมาะกับผ้าทุกชนิด ซักเครื่องได้ทุกประเภท เหมาะกับน้ำทุกสภาพ โดยเฉพาะน้ำบาดาล ปลาสลิดติดบ้าน เนื้อหนานุ่ม ตัวเมียทุกตัว บริษัทบราติอินเตอร์เทรดจำกัด โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด เก้า เจ็ด แปด สาม เจ็ด
ทีมข่าวประเด็นเด่นนะคะ ลงพื้นที่มาที่กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะทางกรมนะคะ ลงนามทำความเข้าใจกับกลุ่มบริษัท และกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลูกกัญชงกัญชานะคะ ในการที่จะร่วมกันพัฒนาองค์ความรู้และผลิตภัณฑ์สินค้ากัญชงกัญชาค่ะ นายแพทย์ยงยศธรรมวุฒิอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกพร้อมผู้บริหาร แปด กลุ่มบริษัทและกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลูกกัญชากัญชงร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการพัฒนาองค์ความรู้และผลิตภัณฑ์จากกัญชากัญชงและพืชสมุนไพรอื่นที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาสูตรตำรับเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์และการพาณิชย์นายแพทย์ยงยศกล่าวว่าการลงนามวันนี้นับเป็นการก้าวกระโดดอีกก้าวหนึ่งของวงการแพทย์ที่ทางกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกร่วมมือกับภาคเอกชนและกลุ่มผู้ประกอบการอุตสาหกรรมสมุนไพรตลอดจนกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในการศึกษาวิจัยขับเคลื่อนพัฒนาผลิตภัณฑ์กัญชากัญชงทั้งสูตรต้นตำรับของกรมสูตรของผู้ประกอบการและกลุ่มวิสาหกิจชุมชนมาพัฒนาองค์ความรู้และผลิตภัณฑ์ให้ตอบโจทย์ผู้บริโภคในนามสินค้าของคนไทย นอกจากนี้ยังให้ตอบโจทย์ตลาดกัญชากัญชงโลกที่สร้างรายได้ให้กับประเทศและกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกกัญชากัญชงด้วยท่านอธิบดีคะทำไมถึงมีการลงนามในวันนี้อะคะ
ครับ จริงๆแล้วตัว ตัววัตถุประสงค์เองเนี่ย ทางกรมเองเนี่ย ต้องการที่จะยกระดับในเรื่องของตัว ผลิตภัณฑ์จาก สารสกัดหรือว่าจาก ตัวพืชสมุนไพรพืชมหัศจรรย์กัญชงกัญชานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย เมื่อ เมื่อผู้ประกอบการที่เขามีความสามารถมากมีเทคโนโลยีมากมีทีมงานที่ ทั้งในเรื่องของ การจัดการรูปลักษณ์การจัดการประสิทธิภาพคุณภาพของตัวสินค้าซึ่งนำมาจากตัวสมุนไพรกัญชากัญชง เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นเป็นก้าวกระโดดซึ่งผมคิดว่า ต่อไปนะครับ สินค้าพวกนี้ถ้าจะสร้างตัวเศรษฐกิจให้กับประเทศได้จริงมันต้องมีตลาดต่างประเทศมันต้องมีการ บริโภคจากคนทั้งโลก ซึ่งผู้ประกอบการที่ได้มาในวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งแผนไทยในเรื่องของเวชสำอางในเรื่องของอาหารเสริมเป็นผู้ประกอบการที่เขามีเครือข่ายในระดับโลกอยู่แล้ว เมื่อผู้ประกอบการเหล่านี้สามารถคิดเป็นสินค้าที่สามารถไปไประดับโลกได้ ความต้องการของตัวสินค้ากัญชงกัญชาซึ่งจะเข้าสู่ระบบในเรื่องของสายพานการผลิตนั้นก็จะเพิ่มมากขึ้นเป็นทวีคูณครับ
นี่ก็นับเป็นอีกหนึ่งมิติใหม่ของประเทศในการพัฒนาสายพันธุ์กัญชากัญชงที่เหมาะสมได้คุณภาพสู่การนำไปใช้ประโยชน์ทางการแพทย์และเชิงพาณิชย์เพื่อให้เศรษฐกิจของประเทศเติบโตอย่างยั่งยืน พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจปคบตำรวจปอทและสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาโดยนายแพทย์ไพศาลดั่นคุ้มเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาแถลงผลทลายแหล่งจำหน่ายเครื่องสำอางปลอมเคาน์เตอร์แบรนด์ดังหลายยี่ห้อพบของกลางจำนวนมากโดยลวงขายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ตรวจยึดผลิตภัณฑ์ที่ต้องสงสัยว่าปลอม สิบแปด ยี่ห้อดังมูลค่ากว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท สืบเนื่องมาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ สี่ กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค ได้รับเรื่องร้องเรียนจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา และจากผู้บริโภคจำนวนมาก ว่าซื้อเครื่องสำอางเคาน์เตอร์แบรนด์ดัง เมื่อใช้แล้วพบว่าเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางปลอมและด้อยคุณภาพ โดยซื้อผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ จึงทำการสืบสวนจนทราบแหล่งที่มาของสินค้า ซึ่งเป็นบ้านเช่าที่มีชาวเวียดนามเช่าอยู่ โดยใช้เป็นแหล่งเก็บผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางปลอม และด้อยคุณภาพจำนวนมากจนเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา ตำรวจกองกำกับการ สี่ ปคบ ได้ร่วมกับอย.เข้าค้นในพื้นที่เขตสวนหลวง พบหญิงชาวเวียดนามแสดงตนเป็นผู้ดูแลบ้านตรวจสอบบ้านหลังนี้ใช้เป็นสถานที่เก็บและแพ็คบรรจุผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง ส่งให้กับลูกค้า จึงตรวจยึดผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่ต้องสงสัยมูลค่ากว่า เจ็ดสิบ ล้านบาทไว้ทั้งหมด เบื้องต้นดำเนินคดีผิดพระราชบัญญัติเครื่องสำอางพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ฐานขายเครื่องสำอางที่ไม่มีฉลากภาษาไทย ขายเครื่องสำอางที่ไม่ได้จดแจ้งผิดพระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้า พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ฐานจำหน่ายเสนอจำหน่ายหรือมีไว้เพื่อจำหน่าย ซึ่งสินค้าที่มีเครื่องหมายการค้า เครื่องหมายรับรอง หรือเครื่องหมายร่วมปลอม เบื้องต้นขอเตือนผู้บริโภคให้ระมัดระวังเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางทางสื่อออนไลน์ โดยเฉพาะการกล่าวอ้างว่าราคาถูกกว่าปกติ เพราะกำลังเสี่ยงต่อการได้ของปลอม และขอย้ำผู้จำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางแพลตฟอร์ม และทางสื่อออนไลน์ห้ามนำสินค้าที่ผิดกฎหมายมาจำหน่ายหรือหลอกลวงผู้บริโภคโดยเด็ดขาด หากพบจะดำเนินคดีทางกฎหมายให้ถึงที่สุด ผู้ที่พบเห็นการกระทำผิดในลักษณะนี้สามารถแจ้งเบาะแสได้ที่สายด่วนปคบ หนึ่งหนึ่งสามห้า หรือเพจปคบเตือนภัยผู้บริโภคได้ตลอดเวลา
มาถึงช่วงสรุปประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ภูมิภาคนะคะ วันนี้ป๋าแหงมช่วยชาวบ้าน ลงพื้นที่ไปที่ไหน มีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจมาฝากเราบ้าง เดี๋ยวเราไปพบกับเขาได้เลยนะคะป๋าแหงมสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวาสวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยข่าวภูมิภาคประเด็นเด่นสุดสัปดาห์วันนี้มีอะไรบ้างติดตามครับ
Okay. Okay. Yeah.
เมื่อเวลาประมาณสามทุ่มของคืนวันที่สิบแปดมีนาคมร้อยตำรวจเอกชัยพิชิตภูลายดอกรองสวสอบสวนสภ.แสนสุขได้รับแจ้งมีผู้พบศพคนลอยน้ำรุดไปที่เกิดเหตุพร้อมกับเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัตน์ตรวจสอบแล้วทราบว่าเป็นนางสาวน้ำพึ่งสำเภาน้อยส่วนนายสมพรผู้เป็นสามีซึ่งปกตินะครับจะออกเรือหาปูด้วยกันยังไม่พบจึงยังไม่ทราบว่ารอดตายหรือมีผู้ช่วยเหลือไว้หรือว่าเสียชีวิตแล้วเบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตเพราะคลื่นลมแรงซัดจนเรือล่มขณะที่สองผัวเมียกำลังออกเรือหาปูอยู่นะครับ
Wow.
ที่จังหวัดนราธิวาสพลตรีเฉลิมพรขำเขียวผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สิบห้าและคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการฝึกของหน่วยกองร้อยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกที่ตั้งของกรมทหารราบที่จังหวัดนราธิวาสพลตรีเฉลิมพรขำเขียวผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สิบห้าและคณะได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการฝึกหน่วยกองร้อยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกที่ตั้งของกรมทหารราบที่หนึ่งห้าหนึ่งเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจและมอบนโยบายแนวทางในการปฏิบัติอาทิการฝึกการรบด้วยวิธีถอยร่นการฝึกเน้นย้ำความปลอดภัยและการปฏิบัติให้ถูกต้องตามแบบการฝึกสามารถนำไปใช้ได้จริงรับฟังการบรรยายสรุปตอบข้อซักถามปัญหาข้อข้องใจในการฝึกและเน้นย้ำผู้บังคับหน่วยตรวจติดตามการฝึกให้เป็นไปตามมาตรฐานการป้องกันโรคลมร้อนกว่าจะเป็นนายทหารดีๆหนึ่งนายเพื่อรับใช้ประเทศชาติไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับฝึกเสร็จพลตรีเฉลิมพรขำเขียวได้ให้โอวาทและมอบสิ่งของเป็นกำลังใจแก่กำลังพลครับผม
Okay.
ปิดท้ายด้วยข่าวเศร้าพบซากเต่าตะหนุขนาดลำตัวหัวถึงปลายกระดองหลังยาว
Okay. Yeah.
หกสิบห้า เซนติเมตรกระดองจากด้านขวามาซ้ายกว้าง สามสิบเจ็ด เซนติเมตรน้ำหนัก สามสิบหก กิโลกรัมตาถลนเปลือกผิวบนกระดองหลุดล่อนคาดตามาแล้วไม่ต่ำกว่า สองวันครับเหตุเกิดที่ชายหาดทุ่งบัวแล่นหมู่แปดตำบลสะพลีอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนายวัชรินทร์สวพิษปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสะพลีรุดไปที่เกิดเหตุนางสาวพิญชนกประจำค่ายนายสัตวแพทย์ศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยตอนกลางได้สันนิษฐานว่าเต่าตะหนุตัวนี้คงไปกินถุงพลาสติกในลอบซึ่งลอบนะครับชาวประมงมาวางไว้เพื่อให้หมึกมาเกาะวางการวางลอบดักปลาหมึกของชาวประมงชายฝั่งมักจะใช้ถุงพลาสติกที่เป็นสีขาวขุ่นผูกตัวลอบด้านในครับเพื่อดึงดูดให้มูกว่ายเข้ามาแล้วก็เกาะถุงเพื่อวางไข่แต่เต่าตะหนุคิดว่าเป็นแมงกะพรุนครับสร้างความเศร้าเสียใจแก่ชาวประมงเข้ามาช่วยชีวิตเต่าตะหนุช้าไปนะครับเจ้านายปูนปูน
Okay. Okay.
คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติกสมอบรมหนุนร่างกฎหมายป้องกันการซ้อมทรมานและอุ้มหายครับ คุณปิยการสิทธิเดชกรรมการกสมและนายพิทักษ์ผลบุญยมฤทธิ์เลขาธิการกสมแถลงข่าวเด่นประจำสัปดาห์ครับประเด็นแรกการจัดฝึกอบรมการป้องกันการทรมานการแสวงหาข้อเท็จจริงจากผู้ที่รับผลกระทบจากความรุนแรง พร้อมสนับสนุนร่างพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายครับประเด็นที่สองเข้ารับการสัมภาษณ์จากคณะอนุกรรมการประเมินสถานะภายใต้กรอบความร่วมมือเครือข่ายพันธมิตรระดับโลกว่าด้วยสถาบันสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเพื่อประกอบการพิจารณาประเมินสถานะของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติจากสถานะ B ขยับขึ้นเป็นสถานะ A ต่อไปครับ การประชุมหารือร่วมกันสี่ฝ่ายคือสำนักงานคปภ.สมาคมประกันชีวิตไทยสมาคมประกันวินาศภัยไทยสมาคมโรงพยาบาลเอกชนเพื่อลดข้อพิพาทและบรรเทาความเดือดร้อนของผู้เอาประกันภัยที่ติดเชื้อโควิดเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลค่าชดเชยรายวันและค่าชดเชยรายได้ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้ออกกฎระเบียบใหม่เกี่ยวกับผู้ป่วยที่รักษาตัวแบบ Home Isolation เอช ไอ แบบ Community Isolation ซี ไอ หรือแบบ Hotel Isolation ไม่มีระบุในสัญญากรมธรรม์จะสามารถเคลมประกันได้อย่างไรดร.ศิริพลทวีชัยการเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยคปภ.บอกว่าผลจากการประชุมตกลงให้บริษัทอนุโลมจ่ายค่ารักษาพยาบาลค่าชดเชยรายได้และรายวันตามเงื่อนไขที่กำหนดในคำสั่งเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้เอาประกันภัยที่เจ็บป่วยจากเชื้อโควิด สิบเก้า ครับช่วงถามแรงตอบแรงกรณีที่บริษัทอาคเนย์ประกันภัยและไทยประกันภัยยื่นขอเลิกประกอบธุรกิจประกันวินาศภัยถึงไหนแล้วครับดร.ศิริพลทวีชัยการตอบยังเลิกไม่ได้เพราะการที่บอร์ดคปภ.กำหนดเงื่อนไขให้ทั้งสองบริษัทไม่ว่าจะเป็นการคืนเบี้ยประกันภัยหรือโอนย้ายกรมธรรม์ยังไม่แล้วเสร็จดีแถมล่าสุดนะครับจากการตรวจสอบพบว่าทั้งสองบริษัทมีหนี้สินเกินกว่าทรัพย์สินซึ่งอาจจะไม่เพียงพอสำหรับจ่ายเคลมประกันและยังมีการจ่ายค่าสินไหมทดแทนล่าช้าดังนั้นนะครับบอร์ดคปภ.จึงพิจารณาสั่งให้ทั้งสองบริษัทเร่งแก้ไขฐานะการเงินห้ามรับลูกค้ารายใหม่ห้ามโยกย้ายทรัพย์สินยกเว้นเอามาจ่ายเคลมประกันนะครับทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับเจ้านายปูนปูน
และทั้งหมดนี้คือประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับชมค่ะ สัปดาห์หน้านะคะ อย่าลืมค่ะ วันเสาร์วันอาทิตย์ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ ที่นี่ที่เดิมสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก คืนนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ